บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
ห้องพักสวยๆ บรรยากาศดีๆ ที่สำคัญนะคะ อยู่ใจกลางเมือง จะเดินทางหรือว่าจะช้อปปิ้งก็สะดวกสบายมากๆเลย เหมาะที่จะจับจองไว้สำหรับพักผ่อนในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นที่ไหนติดตามชมได้ใน hafele เช้านี้ค่ะ
ช่วง hafele เช้านี้
Let me sit with you beside a stream.
คุณผู้ชมคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ คุณวิกกี้เลยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับห้องพักสุดหรูแสนโรแมนติก บนชั้นสูงสุดของโรงแรมใจกลางกรุงที่สะดวกทั้งการเดินทางและการช้อปปิ้ง อย่างโรงแรมปทุมวันปรินเซสแห่งนี้ล่ะค่ะ
Let me cheer you when your dreams go bust. La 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 la.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้วีกี้อยู่ที่ห้องปทุมวันการ์เด้นสวีทค่ะ จุดเด่นของห้องนี้คือมีความกว้างขวางและสะดวกสบายด้วยค่ะ แต่สะดวกสบายยังไงก็ตามวีกี้มาเลยนะคะ
Okay. Here's my 2 cents. You dropped a dime to pick up a wood nickel.
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ห้องประทุมวันการ์เด้นสวีทที่คุณวิกกี้พามาชมในวันนี้ ตั้งอยู่ที่ชั้น 29 ของโรงแรม มีเนื้อที่มากถึง 74 ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนการใช้งานได้อย่างลงตัว มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และที่สำคัญสไตล์การตกแต่งก็โมเดิร์นทันสมัย แต่อนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
You should have thought about tomorrow before you said goodbye. Goodbye. But I'm a hard act to follow. Ain't I, ain't I, ain't I? Five girls down the line, and you still can't seem to choose.
ค่ะคุณผู้ชม มุมนี้เนี่ยจะเป็นมุมที่ได้พักผ่อนสบายๆค่ะ แต่ก็ไหนที่อยากจัดงานปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ด้านนอกนี่ค่ะ ที่ระเบียงลอยฟ้า ซึ่งอยู่ที่ชั้นสูงสุดของโรงแรมนี้ค่ะ
นอกจากระเบียงลอยฟ้าที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพ รวมถึงปาร์ตี้กันได้แบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วนะคะคุณผู้ชม อีกหนึ่งห้องที่โดดเด่นมากไม่แพ้กันของปทุมวันการ์เด้นสวีทนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ แต่จะโดดเด่นอย่างไรนั้น ตามคุณวิกกี้เข้าไปชมได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะห้องน้ำเนี่ยกว้างจังเลยนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่ชอบใช้เวลาส่วนตัวในห้องน้ำนี้นะคะ ห้องนี้คือเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ แต่เสียดายจังเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้วีกี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้โอกาสหน้าก็พบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บาย
สนับสนุนโดย Hafele Functionality for You
แหมสวยทันสมัยนะคะ แต่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้ได้อย่างลงตัวทีเดียว เห็นแล้วอยากไปพักบ้างจริง ๆ เลยค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5